ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ บีจี ปทุมทำการเปิดตัวประกันหลังจากสโมสรลีกสูงสุดในฮังการีสุโขทัย เอฟซีครับคว้ากองหลังชาวญี่ปุ่นครับจากทีมในลีกของทางด้านเซอร์เบียพญาไก่ชนหนองบัว พิชญ เอฟซีครับประกาศคว้าตัวทางฝั่งของทางด้านจอร์จ เฟลิเป้กันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรครับออกมาเปิดใจเลยครับหลังมีส่วนช่วยเมืองทองเป็นรองแชมป์ลีกครับในฤดูกาลนี้ครับและปิดท้ายที่ทางฝั่งของทางด้านมานินมังกรระยองครับได้จับทางฝั่งของทางด้านณภัทรครับต่อสัญญาลุยไทยลีกในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ต่อไปเลยครับมาอัปเดตข่าวสารทั้งหมดครับในช่วงที่สองของประจำวันที่ สิบเก้า เดือนมิถุนายนครับไปพร้อมกับเบสลี่แฟมิลี่กันเลยครับประเด็นข่าวสารเลขข้อนี้ครับตามเช่นเคยครับกับทางฝั่งของตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกครับอย่างทางด้านสโมสรสุโขทัย เอฟซี นั้นครับทีมที่ได้จบอันดับที่ สิบสาม ของตารางฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาครับล่าสุดได้บรรลุข้อตกลงและคว้าตัวเปิดตัวทางฝั่งของทางด้านฮิคารุ มัตซึอิครับแนวรับจากสโมสรอย่างทางด้าน เอฟ เค คูรูบาร่าครับทีมในลีกรองของทางด้านเซอร์เบียเข้าร่วมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยเลยครับอย่างไรก็ตามครับดาวเตะชาวญี่ปุ่นครับวัย ยี่สิบห้า ปีนั้นครับตึกเกิดที่เมืองของทางด้านฮอกไกโดครับส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรสามารถเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและทางด้านกองกลางตัวรับครับส่วนผลงานกับสโมสรในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นั้นครับลงเล่นในลีกไปทั้งหมด สิบสาม นัดซึ่งเจ้าตัวนั้นครับก็เพิ่งที่ได้ย้ายเข้าร่วมทีมครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจบฤดูกาลครับก็ได้ตัดสินใจครับย้ายข้ามฟากครับเข้ามาค้าแข่งที่เมืองไทยครับกับทัพค้างคาวไฟในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ และก็ได้เป็นรายที่สามครับต่อจากทางฝั่งของทางด้านอภิชาติเดนมานครับและทางฝั่งของปีโป้ศรีรสชัดทองครับที่เพิ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้เลยครับในขณะที่ล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านอิคารุนั้นครับก็ได้ออกมาเปิดใจเลยครับหลังกลายเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของทางด้านค้างคาวไฟเลยครับว่ารู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้เข้ามาที่สโมสรแห่งนี้ครับผมจะทำหน้าที่ของตัวเองครับอย่างเต็มที่ครับเพื่อสโมสรสุโขทัย เอฟซีและแฟนบอลครับผมเฝ้ารอเลยครับที่จะได้พบกับแฟนบอลทุกคนครับที่สนามทะเลหลวงสเตเดียมมาส่งกำลังใจกับพวกเราเยอะๆและพบกันเลยครับและซึ่งสำหรับทางด้านฮิคารุ มัตซึอินั้นครับเริ่มต้นเล่นฟุตบอลอาชีพกับทีมของทางด้านมหาวิทยาลัยครับชูเคียวครับจากนั้นก็ได้ย้ายออกไปค้าแข่งในลีกยุโรปกับสโมสรอย่างทางด้านชวาในลีกของออสเตรเลีย เอฟ เค รูดัตในลีกของทางด้านมอนเตเนโกรอย่างทางด้านสโมสรเบียร์สต็อกครับในลีกของโปแลนด์และ เอฟ เค คูรูบาร่าครับในลีกของเซอร์เบียครับเป็นทีมล่าสุดเลยครับประเด็นต่อไปครับ Official ตามคาดจริงๆครับสำหรับทางด้านสโมสร บีจี ปทุมครับทีมชั้นนำในศึกบอลไทยลีกครับได้ทำการเปิดตัวทางฝั่งของทางด้านคริสติยองโกมิสครับประกันหลังจากสโมสรอย่างทางด้านเบโซโคเวสโซรีครับ เอฟ ซี ทีมในลีกสูงสุดของฮังการีเข้าไปร่วมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยซึ่งอย่างไรก็ตามครับแนวรับสัญชาติฝรั่งเศสเซเนกัลนานครับในวัย ยี่สิบห้า ปีครับส่วนสูงถึง สองร้อยสอง เซนติเมตรครับก็จะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในโควต้านักเตะต่างชาติครับส่วนผลงานในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม กับสโมสรในลีกของฮังการีครับลงเล่นไปทั้งหมด สิบเจ็ด นัดด้วยกันเลยครับ และโดยล่าสุดเลยครับทางด้านโกมิสนั้นครับก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงการเข้ามาเป็นผู้เล่นใหม่ของทางด้าน บี จี พี ยู เลยครับว่าครั้งแรกที่ผมเข้ามาที่นี่ครับรู้สึกมีความสุขมากเพราะผู้คนที่นี่ครับต้อนรับเป็นอย่างดีหลังจากที่ได้เข้ามาเยี่ยมชม training center นั้นครับก็ทำให้รู้สึกเลยครับว่าที่นี่มีความพร้อมที่ดีมากก็จะทำให้เต็มที่ครับเพื่อที่จะช่วยทีมครับให้ได้แชมป์มากที่สุดและผมก็ได้พูดคุยกับทางด้านโซดินเอเดียเยครับเขาก็ได้เล่าให้กับผมครับเกี่ยวกับฟังเรื่องที่ดีที่นี่นับเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมนะครับในการย้ายเข้ามาอยู่สโมสรแห่งนี้ครับและตอนนี้ครับก็พร้อมเลยครับกับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเริ่มขึ้นเลยครับและสำหรับทางฝั่งของทางด้านคริสติยองโกมิสนั้นครับเกิดที่เมืองดากาครับประเทศเซเนกัลครับก่อนจะย้ายเข้ามาอยู่ประเทศฝรั่งเศสครับตั้งแต่อายุสิบสองปีและก็ได้เริ่มเล่นฟุตบอลกับสโมสรอย่างทางด้านปาซีมินิสครับทีมในลีกท้องถิ่นของฝรั่งเศสและก็เคยอยู่กับทีมเยาวชนของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนจะย้ายเข้ามาเล่นในลีกอย่างทางด้านบัลแกเรียครับและในลีกสูงสุดของทางด้านฮังการีด้วยกันเลยครับประเด็นข่าวสารที่สามครับเราต่อที่ทางฝั่งของทางด้านหนองบัว พิชญ เอฟซีครับได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของทางด้านเจ้าจอร์จ เฟลิเป้กองหลังชาวบราซิลครับจากสโมสรตราด เอฟซีเข้าไปร่วมทีมครับเพื่อเตรียมที่จะสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ด้วยกันเลยครับ โดยซึ่งทางนี้ครับแนวรับวัย สามสิบห้า ปีนั้นครับก็เคยเล่นให้กับทัพพญาไก่ชนครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาก่อนที่ย้ายเข้ามาเล่นให้กับสโมสรลำปาง เอฟซี ครับและก็ตราด เอฟซี ก่อนที่จะย้ายเข้ามาเล่นให้กับถิ่นของทางด้านพิชยะสเตเดียมอีกครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ด้วยกันแหละครับและส่วนสำหรับผลงานของทางด้านจอร์จ ฟลิเป้ล่าสุดครับกับสโมสรตราด เอฟซี ในฤดูกาลที่ผ่านมานั้นครับเจ้าตัวลงเล่นในลีกทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดยิงไป เจ็ด ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ด้วยกันเลยครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกันหน่อยครับกองเครื่องเชิงสูงของทางด้านเมืองทองได้ออกมาเปิดใจเลยครับหลังเชื่อทีมนั้นครับจบรองแชมป์รีโวคัพ สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาครับณสนามกีฬาธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตด้วยกันแหละครับ โดยทางฝั่งของทางด้านเจ้ากันนั้นครับดาวเตะชาวจังหวัดสุพรรณบุรีครับในวัย ยี่สิบสี่ ปีครับอดีตกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสชุดเยาวชนครับและดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงครับในเกมดังกล่าวครับที่พ่ายแพ้กับบีจีปทุมไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ แปดสิบห้า เพราะมีอาการบาดเจ็บติดตัวเลยครับและซึ่งโดยล่าสุดเลยครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านเจ้าการนั้นครับก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเลยครับว่าถึงแม้ว่าจะยากแต่ก็ภูมิใจในทีมของเราเราชนะด้วยกันแพ้ก็แพ้ไปด้วยกันสักพักครับพักสักหน่อยครับแล้วก็จะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมต้องขอขอบคุณทุกคนครับกำลังใจในการ support และพบกันใหม่ครอบครัวกีเลเลยครับและสำหรับผลงานของทางด้านธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนั้นครับกับทางด้านเมืองทองครับในฤดูกาลนี้ครับลงเล่นในลีกไปทั้งหมดสิบสี่นัดยิงไปหนึ่งประตูกับอีกสองแอสซิสต์ลงเล่นลีกคัพไปสี่นัดยิงไปหนึ่งประตูโดยมีส่วนครับพาทีมจบอันดับที่ห้าของตารางไทยลีกครับและคว้ารองแชมป์รีโวคัพในฤดูกาลนี้ไปครอบครองครับประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับขอปิดท้ายที่ข่าวดีชื่นมื่นของทางด้านทัพม้านิลมังกรระยอง เอฟซี ให้กับแฟนบอลกันหน่อยครับอย่างทางด้านระยอง เอฟซี ครับทีมน้องใหม่ในศึกไทยลีกหนึ่งในฤดูกาลนี้ครับได้ขยายสัญญาฉบับใหม่กับทางฝั่งของทางด้านณภัทร จารุภัทรภักดีครับและกองหลังจอมเก่าครับอยู่ช่วยทีมต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านเจ้าตานั้นครับในวัย ยี่สิบเก้า ปีครับมีส่วนช่วยทัพม้านิลมังกรครับคว้าตัวเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดใบสุดท้ายได้สำเร็จในฤดูกาลนี้ครับโดยผลงานการลงเล่นรวมทุกรายการ สามสิบสอง นัดยิงไปหนึ่งประตู ซึ่งถือเป็นกำลังสำคัญครับในแผงเกมรับครับพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดอีกครั้ง ก็ทำให้ทีมนั้นครับได้ตัดสินใจครับต่อสัญญาให้อยู่ช่วยทีมต่อไปอีกหนึ่งปีเลยครับและโดยสำหรับทางด้านเจ้าต้านณภัทรนั้นครับย้ายเข้ามาร่วมทีมระยองครับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ เป็นกองหลังครับที่มีเล่นบอลกับเท้าได้ดีมากครับเข้าบอลเป็นยำและอ่านทางบอลได้อย่างมีชั้นเชิงครับถือว่าเป็นกำลังหลักให้กับทัพม้านิลมังกรครับมาโดยตลอดทั้งสี่ฤดูกาลที่ผ่านมาเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ